สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะคะ
อ่า มี Echo ด้วยนะฮะ
มีเอ็กโคด้วย
อ่ะ วันนี้ก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะครับ
อ่ะ อ่ะ
กับภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักสดใสแบบนี้นะฮะ
น่ารักน่ารักสดใสแบบนี้นะคะ อุ้ยนะครับ
อ่ะ เข้าเรื่องได้แล้วล่ะนะ
เอาเลยเหรอ
อืม
คือต้องบอกว่าตอนนี้เข้าวิถีซูเปอร์โมเดลแบบเต็มตัวแล้วที่เขาบอกว่า
อื ม
หุ่นดีหุ่นแซ่บสอย่างใส่อะไรก็ได้
ใช
บอกเลยอ่อกงานสังคมไม่ต้องแต่งเยอะ
นี่คือแฟชั่นไอคอนแถวหน้าของโลกนะฮะ บอกเลย
ยังไงแอดโป้ยวันนี้น้องลิสแต่งกี่ชิ้นนับได้เลย
เสื้อยืด
หนึ่ง
เกงยีน
สอง
รองเท้า Celine
สาม
อ้าว
ให้เข็มขัดไหม
เอาให้เข็มขัดอย่างหนึ่ง
เข็มขัด เข็มขัดไหมคืออะไร ให้เข็มขัดอีกหน่อยไหม
อ่ะ เอาแค่นั้นแหละ
เป็น อ่ะ เป็นกี่ชิ้นแล้วลืม
อ่ะ สาม สี่ อ่ะ สี่ชิ้นนะฮะ
สี่ชิ้น ให้ถุงเท้าด้วยไหม
อ่ะ ห้าชิ้น
อ่ะห้าชิ้นนี่คือเต็มเหนียวแล้ว
เรียกได้ว่าแค่นี้เอาอยู่นะ
เออ ควีนใส่แค่ห้าชิ้นนะคะ แล้วก็ออกมาดูคอนเสิร์ตเพื่อนๆนะ
อื
แบบว่าแทกุกลายจงเจริญนะคะ
ม
ก็คือสาวไทยทั้งนั้นที่ไปดังในวงการเคป๊อปนะจ๊ะ
อ่า เรียกได้ว่านี่ขนาดเพื่อนๆเนี่ยแต่งกันค่อนข้างจะเต็มเลยทีเดียวนะ แต่ว่าตาลิสของพวกเราเนี่ยมาแบบเบาบางมากมายนะฮะ
ไม่มี drop
เรียกได้ว่าไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเองก็คือยืนกับเพื่อนๆได้แบบสบายๆเลย
ใช่ค่ะ ก็หลายคนบอกว่าหุ่นน้องลิศเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวได้หลากหลายแบบ
โอ้โห เยอะแยะมาก
เพราะว่าด้วยความที่ตัวเล็กจัดแต่ว่าไหล่กว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าน้องจะแต่งแนวเซ็กซี่ก็ได้ แต่งแนวเท่ก็ได้
ถูก บวกกับขายาวไปอีกขายาวก็ใส่กางเกงยีนขายาวแบบนี้ก็เข้าไปอีกนะ
น่ารักก็ได้เออ ใช่ค่ะ ก็เลยต้องบอกว่าลิซ่าเนี่ยใส่ยีนตัวไหนทรงไหนเนี่ยคือโซเอาตลอด
นี่นี่มีแอบขายของให้พ่อเฮดินะ สังเกตจากจากรูปนะ
ไหนไหน
เห็นไหมจะมีการยกรองเท้าขึ้นมานิดนึงนะ
เฮ้ย
เห็น
เห็นตัว ซีอี
โอ้โห รู้เลยว่าแบรนด์อะไร Chanel
อื
เออ
ม
อา Celine
เดี๋ยวน้องก็หายไปอีกหรอก เซรีนสิคะเออ
นะอ่า อ่า เรียก เรียกเรียกได้ว่ารู้เลยว่าเป็นแบรนด์อะไรอะ ยกขึ้นมาแค่นี้นี่แบบเห็นตัว C เนี่ยคือรู้แล้ว
รู้เลย จะเป็นคอเกตก็ไม่ใช่
น้อง น้องบอกว่า tie-in แบบเนียนๆไม่ใช่คอเกตแน่นอนนะฮะ
<laughs> เออ นะคะ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นภาพความน่ารักน่ารักหลังเวทีเลยนะจ๊ะ
อืม
ซึ่งปกติอะค่ะ ถ้ามีภาพเก็บตกเวลาน้องไปเชียร์คอนเสิร์ตเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องตึกดำหรือว่าแทกุกลายด้วยกัน
อืม
ก็จะเห็นว่าลิซ่าเนี่ยก็นั่งอยู่ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับ
อ่า
ของด้อมนั้นแหละที่มาดู
เรียก เรียกได้ว่าแบบว่าไม่มีอภิสิทธิ์ชนอะไร คือแบบ
ไม่มี
น้องไปแบบธรรมดาเหมือนคนอื่นเขา เขาดูกันยังไงน้องก็ดูอย่างนั้น
เออ
ทั้งที่ระดับน้องเนี่ยไปแบบเป็นแขก วี ไอ พี ก็ยังได้นะ
ใช่
แต่ว่าอ่า
เรียกได้ว่าเป็นควีนที่ติดดินที่สุดเท่าที่เคยมีมาก็ว่าได้นะ
ใช่ น้องของเราก็น่ารักนะ ไปแบบปกติปกตินะ
อืม แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะไปง่ายยังไงเนี่ย แต่ก็โดดเด่นอยู่เสมอ เพราะว่าเมื่อวานภาพที่ได้เห็นก็คือ แวะคุยกับแฟนคลับตลอดนะ
เออ
ไม่ว่าจังหวะเดินเข้าฮอลล์หรือว่าจะขึ้นรถนะคะ ก็มีหลายช็อตออกมาเต็มโซเชียลเลย
ใช่
ไม่ว่าเมื่อวานนะ
ก็เหมือน
เขาถามด้วยนะ
ถามว่า
อะไรแอดโป้เป็นไร
จะบอกว่าคือ Lisa เนี่ยคือปกติอ่ะคือไม่ว่าถ้าถ้าน้องมีเวลาใช่ไหมแบบว่าเวลาแบบไปไหนหรืออะไรก็แล้วแต่คือถ้ามีคนถามหรืออะไรอย่างเงี้ยคือน้องจะตอบแล้วก็พูดคุยตลอดนะอันเนี้ย
ใช่ แต่เมื่อวานเนี้ย <laughs> พี่เมเนใจร้ายไม่ยอมให้หยุดรถ ก็จะเห็นว่าบลิงนี่วิ่งตามแบบเป็นไม้ผัดเลยทีเดียวนะคะ
อืม อืม
ก็ถามว่า Lisa จะกินอะไร น้องก็ตะโกนออกมาแบบที่แอดโป้ยเพิ่งไปกินมาเลยอ่ะ
อืม หมูกระทะ
อืมตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็นต๊อกโบกี้
เราไม่เห็นหมูกระทะแล้วเหรอเออบอกเพิ่งไปกินมาก็หมูกระทะ
ไม่กินแล้วเบื่อ เออเบื่อหมูกระทะแล้วนะคะตอนนี้กินอาหารเกาบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ <laughs>
เออ นั่นแหละ ก็ก็คุยกันหลายอย่าง แล้วก็เห็นว่าได้ของที่ระลึกด้วยใช่ไหม
อืมอืมอืมเป็นใบ
เออ
clover ใช่ไหม
ใช
เขาเรียกว่ามันเป็นใบไม้สี่แฉกเนาะมันเหมือนแบบเป็นใบนำโชคอ่ะ
่ มันเอาไปไขอะไรได้ไหมสี่แฉก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ก็เหมือนบอกว่าถ้าใครพกติดตัวเออ
ไม่ได้ เล่น เล่นมุกช่างอ่ะเสียใจจังเลยอ่ะ
ถ้าใครพกติดตัวแล้วจะโชคดีอะไรแบบนี้
เขาบอกว่ามันหายากมาก เพราะปกติมันมีกี่แฉก่นะสามป่ะใบ
ใช
clover
อันอันนี้ก็ไม่รู้ต้องต้องไปดูพวกเพจต้นไม้นะ
แถวบ้านเรามีป่ะ
<laughs> อืม
<laughs> แถวบ้านเหมือนมีแค่สะระแหน่อะไม่มีใบ
อันนี้ก็
clover เลยอ่ะ
ไม่รู้เลยนะ
อันนี้เป็นความเชื่อของทางเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะคะ บอกว่า
เฮ้ยหลายประเทศเขาเชื่ออย่างนี้เลยเรื่องใบ
เอ้า
clover สี่แฉกเนี่ย
เอาไม่ใช่เกาหลีญี่ปุ่นหนักๆเลยเหรอเอเชีย
มีเออประเทศอื่นเขาก็เชื่อแบบหลายประเทศเขาเชื่อ
ฝรั่งเชื่อปะ
ก็มีเชื่อบ้างอ่ะ
ก็มีเชื่อบ้าง เขาบอกว่าถ้าเจอก็คือเอามาเก็บไว้กับตัวบางคนเก็บเคลือบเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์
อืม
มีบางคนเอาไปทำส่งทำสร้อยน่ารัก
ได้
handmade ก็มี
แล้วจะโชคดีนะฮะ
โอ้ Lisa จะโชคดีได้กว่านี้อีกเหรอ
ไอคนที่ไอคนที่ได้ไปเจอ
นี่ก็สุดๆแล้วนะ
Lisa เนี่ยแหละโชคดีไม่ไม่ใช่
<laughs>
Lisa หรอก
ไอคนที่ยื่นใบให้น้องเนี่ยแหละโชคดีนะคะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละคนนั้นแหละคุณคนนั้นแหละโชคดีนะ
เออ อันนี้จะเรียกว่าเป็นพลังใบได้ไหม
เอาโอเคครับวันนี้จบคลิปกันประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะฮะ
<laughs> ท่าทางแอดกิฟจะอยากพักผ่อน บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ